คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าร้อนแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าหลายจังหวัดเนี่ยเขาจัดให้มีเทศกาลจับปลาการกุศลกันนะคะวันนี้ดีดี้พาไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะที่นี่เขาก็มีการแข่งขันเหวี่ยงแหจับปลานะคะนอกจากจะสร้างความสามัคคีในชุมชนแล้วยังสร้างรายได้สู่ชุมชนได้ดีด้วยนะคะบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปดูกันสักหน่อยค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมโอ้โหเซียนแหกว่าสองร้อยคนนะคะก็มารวมตัวกันที่บริเวณสระน้ำประจำหมู่บ้านบนเนื้อที่สามสิบห้าไร่ที่บ้านหนองไม้ใต้ตำบลหนองย่าไซอำเภอหนองย่าไซที่จังหวัดสุพรรณบุรีนี่แหละค่ะเพื่อเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือแข่งขันเหวี่ยงแหจับปลาที่หนึ่งปีนะคะเขาจัดกิจกรรมนี้หนึ่งครั้งและปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สี่แล้วล่ะค่ะ สำหรับกติกาการแข่งขันเหวี่ยงแหจับปลานะคะผู้เข้าร่วมกิจกรรมต้องซื้อบัตรนะแหละหนึ่งร้อยบาทรายได้นะคะคุณผู้ชมเขาจะนำไปซื้อพันธุ์ปลาเนี่ยมาปล่อยขยายพันธุ์แล้วก็นำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปใช้ในการพัฒนาชุมชนด้วย ทีนี้เมื่อถึงเวลาค่ะประธานในพิธีนะก็คือนายสุธีโคอุดมประเสริฐค่ะเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็เดินทางมาเปิดงานแบบเก๋ๆด้วยการเหวี่ยงแหจับปลาท่ามกลางชาวบ้านที่ลุ้นกันนะคะว่าแหของท่านประธานเนี่ยจะบานและได้ปลาหรือเปล่าคุณผู้ชมไปดูกัน ปรากฏว่าท่านก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะเพราะว่าเหวี่ยงแหได้บานออกเลยนะตอนเหวี่ยงนี้นะคะและยังได้ปลาติดแหขึ้นมาด้วยอย่างที่เห็นในภาพเลยแหละค่ะ นี่นะคะงานนี้เนี่ยทีมงานก็แอบไปถามท่านนะคะว่ามีเคล็ดลับอะไร เราก็ได้รับคำตอบนะคะว่าอ๋อท่านเป็นลูกหลานเกษตรกรมาก่อนคือสมัยวัยรุ่นเนี่ยก็ชอบออกหาปลาทุกวันนี้นะคะยังพกแหติดท้ายรถมาด้วยทุกครั้งส่วนแหที่ใช้คุณผู้ชมขาเป็นแหส่วนตัวท่านก็เลยถนัดแล้วก็คุ้นเคยอย่างดีนั่นเองค่ะ ซึ่งการแข่งขันจับปลานี้นะคะก็ยังมีช่วงสิบนาทีทองค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้วัดกันตรงไหนวัดกันที่ใครได้ปลาน้ำหนักมากที่สุดค่ะก็จะนำเอามาประมูล แล้วก็ขายได้ในราคาสูงถึงตัวละ ห้าร้อยบาท ส่วนผู้ชนะเลิศการแข่งขันเหวี่ยงแหจับปลาได้มากที่สุดและได้ปลาตัวใหญ่ที่มีน้ำหนักมากที่สุดก็จะได้เงินและถ้วยแชมป์รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามไปครองแบบนี้เลยล่ะค่ะ บางรายนะคะก็ใช้เวลาเหวี่ยงแหหาปลาเพียงหนึ่งชั่วโมงนะคะก็ได้ปลาหนักถึงสิบกิโลกรัมกันเลยทีเดียว ส่วนปลาที่หามาได้นะคะก็จะให้ชาวบ้านนำกลับไปรับประทานกันในครัวเรือนค่ะบางคนหาได้มากก็เอาไปขายสร้างรายได้ได้อีกด้วย ซึ่งการแข่งขันเหวี่ยงแหจับปลานะคะถือเป็นกิจกรรมที่สร้างความสมัครสมานสามัคคีนะคะสร้างความสนุกสนานแล้วก็ยังสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชนได้ดีอีกด้วยนี่เหวี่ยงเข้าไปแล้วแบบนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ